ครูที่ดีคืออะไร คำถามที่อยู่ในใจฉันมาเสมอ
มีคุณครูฝึกสอนคะชื่อครูชนนิการนะคะ จะมาสอนแทนครู ชนนิการนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
ใช่คนที่สอนให้เด็กสอบได้คะแนนสูงๆแค่นั้นเหรอ
ส่งการบ้านพรุ่งนี้สามโมงเช้านะคะ
ในวันที่ฉันกำลังจะยอมแพ้กับความฝันที่จะเป็นครู
พี่มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ฉันก็พบคำตอบของคำถามนี้ ครูไม่ใช่แค่คนที่สอนหนังสือ แต่ยังต้องอดทน เสียสละ เพื่อขัดเกลาให้ศิษย์เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีในชีวิตต่อไป
เธอควรพ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนของที่นี่
นั่นคือครูที่ดี
นักเรียนสองคนนี้เขาไม่เกี่ยว
ครูครับ